สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอผัดเส้นเล็กใส่ไข่ เรามีวิธีการผัดไม่ให้เส้นติดกันเป็นก้อน เส้นนุ่มและได้รสชาติที่อร่อยโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ วันนี้เราใช้เส้นเล็ก สามร้อย กรัมครับ เครื่องปรุงรสและน้ำเปล่าครับ ถั่วงอกและต้นหอม ผสมน้ำปรุงไว้ก่อนเลยครับ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวาน สองช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ จากนั้นตั้งกระทะเปิดเตาเติมน้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนใส่ไข่ไก่ลงไป สี่ฟองครับ พอไข่ขาวเริ่มเซ็ตตัวก็ยีไข่แดงให้กระจายกัน เติมซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนไข่สุกก็พักไว้ครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมันพืช สามช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไป สองช้อนโต๊ะครับ พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมก็เติมน้ำซอสที่ปรุงไว้ครับ พอเดือดก็เติมน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หรือปริมาณเท่ากับน้ำซอสที่เราปรุงไว้ก็ได้ครับ ไม่ต้องรอน้ำเดือดใส่เส้นเล็กลงไปได้เลยครับ วันนี้เราใช้ สามร้อย กรัม ผัดด้วยไฟปานกลางคลุกเคล้าเส้นกับน้ำซอสให้เข้ากันจนทั่ว ค่อยๆเติมน้ำแล้วผัดไปเรื่อยๆจนเส้นสุก การเติมน้ำจะช่วยให้เส้นนุ่มครับ ใช้ช้อนส้อมช่วยในการสาวเส้นไม่ให้ติดกันเป็นก้อนครับ พอเส้นเริ่มสุกนุ่มตามต้องการก็เติมไข่ที่เราผัดไว้ลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็เติมถั่วงอกและต้นหอม พอผักเริ่มสลดแล้วก็ปิดเตาตักเสิร์ฟได้เลยครับ ผัดเส้นเล็กใส่ไข่ของเราเส้นนุ่มหอมอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ